ผมแค่ไปใช้โอกาส ผมเริ่มร้องเพลงผมโฟกัสที่ความสุขทันทีที่ผมร้องเพลงผมได้กำไรแล้ว แต่ถ้าผมร้องเพลงโดยการที่ผมคาดหวังว่ามันจะต้องมี reward อะไรบางอย่างมันต้อง achieve อะไรบางอย่างมันจะต้อง win เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อะคือแล้วมันก็จะไม่เจอกำไรตั้งแต่เริ่มลงทุนสำหรับผมนะแล้วก็ตัวตัวผมถ้าถามว่าเรานำประสบการณ์ในการประกวดเหล่านั้นมาใช้อะไรได้บ้างอะไรเงี้ย ผมอะไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมี การสื่อสารกับผู้เข้าแข่งขันได้ได้ดีขนาดนี้อันนี้แบบไม่ได้หลงตัวเองนะแต่ว่ารู้สึกได้จริงเพลงเป็นอาชีพมันแต่เจ็ดขวบอะแต่ว่าถ้าถ้าเทียบอายุกันเราก็อายุน้อยอยู่ดีอะไรเงี้ยแล้วจุดจุดแข็งของเราที่พอจะช่วยพี่ๆเขาได้คืออะไร กลายเป็นว่าความได้เปรียบเดียวของผมที่ตอนนั้นที่ผมนั่งในวันแรกๆอะผมรู้สึกว่าคือด้วยวัยของเราครับและด้วยประสบการณ์ที่ผ่านเวทีของเรามามันทำให้ในหลายๆบางวิธีอะเราย่อยให้น้องเขาได้ฟังได้ง่ายๆแล้วผมรู้สึกผมรู้สึกดีทุกครั้งเลยไม่ว่าน้องคนนั้นจะ ผ่านเข้ารอบหรือไม่ผ่านเข้ารอบแต่เราสามารถชี้จุดให้เขาได้ว่าเขาควรต้องไปทำการบ้านจุดไหนต่อน้องหลายคนมาเวทีนี้เป็นเวทีแรกและน้องหลายคนตัดสินใจมาเวทีนี้เป็นเวทีสุดท้ายครับ กลายกลายกลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดไม่ว่าจะตัวผมเองหรือคณะกรรมการทั้งหมดที่ใช้ประสบการณ์ของตัวเองหรือตัวผมที่ใช้ประสบการณ์ในการประกวดมาครับเราย่อยมาให้เขาอ่ะกลายเป็นว่ามันไปเติมไฟเขารู้สึกว่าเดี๋ยวปีหน้าหนูมาใหม่อีกปีค่ะ กลายเป็นว่าเขาเขาอยากมาอีกครั้งหนึ่งครับใช่จะคือเขาไม่ได้มารายการ The Star เพราะว่าเขาคิดถึง The Star แล้วแต่เขามาอีกทีเพราะเขารู้สึกว่าเวทีเนี้ย แนะนำอะไรบางอย่างให้เขาได้แล้วมันสามารถต่อต่อไฟในฝันของเขาได้อะเออผมผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วผมก็รู้สึกว่ารู้สึกดีกับตัวเองจังเลยที่ที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เราผ่านมาหลายๆเวที เรามาให้คนอื่นได้แล้วมันผมว่าอันเนี้ยมันวิเศษมากๆ